เฮ้ยมีคนมา มีคนมา คนว้ามา
เออไอ้คำว่ายืมของพ่อแม่นี่ไม่ได้คืนหรอกเนาะพูดถึงอะ
นี่วังน้อย นี่วังน้อย ไม่ตาย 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 What the fuck
เลือดไม่ลดเลย เลือดไม่ลดเลยยิงอะไรมันอะ
อะไรอ่ะ
เลือดไม่ลดเลยหัวใจทองก็ไม่ลดเลย
เอาเฮ้ย ถึกเกิน ถึกเกินถึกเกิน เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันบอกว่าไป
ตัวเกิด
บอกว่าไปไหนมันบอกว่าไปไหนมันยังอยู่ปะ
ตาย เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ ยิงไม่ตายอ่ะ เฮ้ย สี่นัดเจ็ดแม่ เฮ้ย มาแล้ว หัวโบส
ไอ้นิวไอ้นิวไอ้นิวไอ้เนี่ย
ทั้งตี้เลยเหรอ
ยิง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  มาเฮีย มันมานี่ มันมานี่ อุ้ยธนูระเบิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าแล้ว
อุ้ยเฮียโมโหแล้วโมโหแล้ว
เอ้ยมาแล้ววีมันออกบูแล้ววีมันออกบูแล้ววี
นะ
มันออกมาแล้วเนี่ยมันมัน
ไอ้มึง โอ้กระสุนระเบิดเฮียอะไรเนี่ย โอ้เฮียโป
ยิงหมด ยิงหมด
แม่
หัวแตกดิหัวแตก
ด้วย
อืม ไม่ใช่แล้วมั้ง การ์ดส้นตีนอะไรยาสามนัดเดียวตาย
หัวแตก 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 หัวแตกดิ
สุดโปรไฟล์วีบอกว่าไอ้ตัวขาวๆไม่ใช่มั้ง ใครว่าตัวขาว
ตายเฮีย เฮ้ยนี่ปล่อยแม่งไปไอ้เฮียมันไม่เล่นอะ
เอ้ยเวฟมันบอกว่า ไอ้เวฟ มันบอกว่าชอบจังเลยอะเวฟ
เหรอ
อืม
มาดิมึงชอบมึงก็เล่นดิไอ้
ไม่ใช่นิวอะ
ง่าวไอ้เฮียนี่ยิงกูไอ้สัส ลูกซองมา กูชาร์จเลย
ไอ้เหี้ย
ตายเหี้ย
ใครก็ได้ดูไลฟ์แม่งดิกระสุนระเบิดแม่งเหลือเท่าไหร่
ผมดูไลฟ์นิวอยู่ไอ้นิวไม่ได้ใช้กระสุนระเบิดเลย
มันใช้กระสุนระเบิด
คนไหนคนไลฟ์จอไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นิวนะไม่ใช่ไอ้เนว
ผมดูคนที่มันไลฟ์จอเนี่ยไอ้นิวเนี่ย
นั่นแหละไอ้นิว ไอ้นี่ยิงเลือดไม่ลดเลยสัส
โอ้ยนี่โคตรถึกเลยทำไมมันถึกจังอะ
มันมันเลือดไม่ลดมันโปร
มันมี มันมีแปดสิบเก้าลูกอะแต่ไม่รู้กระสุนระเบิดป่ะ เกมเนี้ยมันยิงปืนอะไรอยู่อะ
โอ้โห
ควาย
ทำทรงโชว์ถึก
โอ้ยเหี้ย
เหี้ย
อันนี้เนวอันนี้เนววียิงเนวตาย อันนี้ มันยืนนิ่งอะวีมันยืนนิ่งอะมันยืนนิ่งแป๊บนึงอะ
โอ้โหตายเหี้ย
ซ้ำซ้ำ ควาย
มันบอกว่าโอ้ยนัดเดียวเลยอะใครยิงกันอะ
ใครอะ
มันบอกว่ามันยาสามมั้ง
ยาสามนะ
เออบอกยาสามนะ
ยาสามนะ ดูคลิปกูไหม
เฮ้ยมันบอกว่ามันก็ต้องมีอะแหละนี่เนี่ย
ไอ้แตกไปดิสัตว์
ควาย
มั้งเออสิบสาม
เฮ้ยเกมเกมค้างเกมค้างเกมค้าง
อ๋อ
ใช่
เฮ้ยไหนขอดูดิเฮีย
เหี้ยแม่งแม่งโคตรท้าทายแม่งบอกมาเลยมาเลย
พี่วีพี่วีเม้นด่าเลย ไมกาว
อืมมันนั่งย่างแคมป์อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยบอก หืมมึงโพสในกลุ่มดีจังเลยเหี้ยบอกว่ามาได้ครับไม่ต้องใช้โปรโหมึงไงเหี้ยโปรไอสัตว์หน้า
เห็นอยู่เห็นอยู่
โป๊ ไม่ได้โป๊นะโป๊ย <laughs> มัดแม่งเลยเยอะ อืม เราจะพาไปเดินเล่นนะครับสุดหล่อ เราไม่ได้ด่าสุดหล่อนะ เฮ้ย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 โดนอะไรอะ
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ มึงลอยอากาศ
เฮ้ยดูไลฟ์ผมดิ
หมาเป็นไรอ่ะ
ได้มึงมึงนึกว่ามึงเท่หรือไงวะ
อ้าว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 
ไอ้ควายมึง ไอ้ไม่มีปัญญา ไอ้ควายมึงกูเล่นซ่องตาลวดินะกูเจอแต่มึง
เอาเฮ้ย เก น
ไอ้โป
อะไรครับเนี่ย
พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย โปหาพ่อมึงเหรอ พ่อมึง จี เอ็ม ครับ แกหน่อยครับ แกหน่อยครับ จี เอ็ม
ได้เหมือนกันเลย
ไอ้ตัวนี้นะ ถ้ามันระบาดนะ
ก็เล่นได้ครับแต่รักได้หมดนะครับ
อาจจะมีคนตายเกิดขึ้นนะ จี เอ็ม ครับ แกหน่อยครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ จี เอ็ม
ที่แบบว่า ความคิดไม่มีเป็นของตัวเองไม่เอามานะครับ เข้าดิสไว้เลยครับผม เคยปักหมุดเคยปักดิสไว้อยู่ครับผม